เอามิ เอามิ
ยิงมัน เออ ยิงก่อน ดึงออกมา ดึงออกไป ดึงออกมา
โอ้ย ไปแล้วนั่น
ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว
โอ้ จับหัวผุนเนี่ย จะไปจับลูกดอกมันจะหลุด
กะพง กะพง อย่าฝ่า ห่วงลางเลย
ยิงไหม
ยิงไง
บ่เหลือ บ่เหลือ สวัสดีครับผม พบกันคือเก่ากับทิดยุทธครับผม คนมักหาครับ หาเลาะใต้ปลา ยิงปลายามคืนครับผม น้ำพอเพียงเข่านี่ครับ บ่าวแมนอยู่พุ้นครับผม ออกก่อนแล้วครับ พู้นครับผม มึงบายบายครับ ถ่าสมาชิกอีกสองคนครับผม ไอ้ใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ลีลากับพี่ดันครับผม ถ่าอีกสองคนกำลังตามมาครับ มื้อนี้ก็ไอ้มาสี่คนนะครับเนาะ ไปลุ้นนำกันครับผม สิได้โตบ่ครับ
โอ้ย
ใส่ปลา
ปลาฟูออกเนี่ย
เอาปลาคือออก ตัวหนึ่งอยู่ฉมวก ตัวหนึ่งอยู่ในฉมวก
ตัวหนึ่งเนี่ยฉมวกเนี่ย
เราเอาบ่ได้ เราเอาบ่ได้ มันลึก
มันลึก เดี๋ยว
จกลง จก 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 จก
ใหญ่อยู่ดิ
ตัวหนึ่งอยู่นำบ่าวย่านครับ ตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวพี่ดันเราเอาฉมวกแทงตัวหนึ่ง ใส่ ใส่ ขึ้นมาไง
อย่าหลุดเด้อ หลุดที่อายเขาเด้
อายเขาเด้
อายเด้ กล้องสองตัวมันเด้ โอ้
ใหญ่เลย
บักใหญ่เลย ตาแดงจึ่งครึ่งเลย
ขนาดเลย
สุดยอด ตะเพียน ตะเพียน ตะเพียน
เอาใส่ถุง เพียตัวนึงอะ
คุณของบ่าวแม่นครับ ป๊าด
เนี่ยเลย
บ่มีหลุด
ใจเย็นๆ ใจ
เย็นๆ ไอ้ใหญ่ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เราอยากยิง เหลือตัวนั้น เหลือตัวนั้น โอ้
จนต้องเอาไฟฉายออกเนาะ
เสร็จ
เดี๋ยวนะ
แม่นบ่เนาะ บาดนี้ เส้นน้อยๆ ไฟมันหลาย มันอยู่บุบวับบุบวับบุบวับ
เพิ่นได้ปูละหลายตัวแล้วครับผม <laughs> เนาะ อยู่แต่ได้น้ำเพิ่นจักตัวอยู่ครับ มีแต่ได้ยิงหักบ่ถืก ขึ้นบ่ไง
เอาบ่เป็นหยัง มาม่วน ม่วนอย่างเดียว
ลูกแรงยังได้ปลาน้ำไปแล้ว มีบ่ไง
ตัวนั้นเลย
แม่นบ่ ปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่ดิ มันแล่นน้ำขุ่นเลยว่างั้น
มันอยู่ในวัง มาหยุดยามมันอยู่ในหั่นล่ะ
นี่ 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 เอาไหม เอาไหม
ไปเลย
อยู่นั่น อยู่
ไงยิงก่อน
อยู่ริมฝั่ง ริมฝั่ง
ไปก่อน พี่ดันจ่อเบิ่งทางหลัง
ตำขาผม
ไปไหน
ตำขา ตำขา
รู้หลังบ่
ตำขา
ตำขา บ่รู้ทางไหน
ลงแล้วหันได้ตำขา อุดูดลงพุ่นล่ะ
ไปแล้ว
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ไป พี่ดัน ย่างติดทั้งน้ำที่
ตำขาตึ๊บมันมาเลย
เจ้าเข้าไปพุ่นเนาะ เออไฟเจ้าอย่างเงี้ยงสาดแต่พอดีเบิ่ง
ที่ไงกุบทั้งนี้
ปลาซิวไง
ชุดเจ้า
เอา และอุลูดอุลูดไปเว้นเดียวหัน
เอียง อยู่ในน้ำมันเลย
มันไอ้นี่แต่แม่นมัน หนักก็เข้า
เออมันหนักลงมันหนักน้ำ
น้ำมันเขา
เจ้าที่ออกไหม
เรามีสุดละหมูเนาะ แต่มันมีสุดแล้วก็เอาปลาขึ้นบ่ได้เดียวหัน
คันแม่นมีสูตรเก่าปลาขึ้นบ่ได้
<laughs>
สั่งชุดสั่งชุด
ฟังเสียงน้ำ
สั่งสุดดำน้ำมาเลย รัดไว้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 
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อข่อยสิหาปลากระพง
รัดไว้รัดไว้
ปลากระพงไปแล้ว
ปลากระพงขึ้นเทิงแล้ว
เบิ่งเบิ่งน้ำตื้นเบิ่งน้ำตื้น
นี่ อันนี้ปลาตะเพียน
นี่
เอาเลยแทงแทง
เบิ่งน้ำตื้น เอาก้อนไปหยัง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเดี๋ยว
ฮะ
อย่าเผาอย่าเผาใจเย็นใจเย็น
ไปหาปลากระพงก่อนใจเย็น
ปีระวังมันลอย
อันนี้ปลายังเนี่ย
พี่ดันโคตรปลาเลยแทงแทงสอดเลย
ยิงมันเออยิงก่อน ดึงออกมาดึงออกไกล ดึงออกไกลดึงออกมา
เฮ้ยไปแล้วนั่น
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เนี่ยโว้ย
ยังว่าถึงแล้วยังว่า
หมวกแทงตัวนี้ หมวกแทงพวกเขา
มันแค่
พี่ดันพี่ดัน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เอาหนัง
เดี๋ยว
ไอ้ไงไอ้ไง
พี่ดัน
เดี๋ยว
ไอ้ไงไอ้ไงอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
เลี้ยงเลี้ยง
ยืนแล้วมายืนเล่นอยู่นี่
ไอ้ไงไอ้ไงมันถืออันเสียวๆนึงดิ
โอ้ยขันในไงถ่าขโมยไข่จบแล้ว
โอ้
ปลากระพง
อยู่
โอ้ย
แต่ยุดบางงานได้จ้ะ
เดี๋ยวผมเบิ่งขอบให้
เบียดฟังเลยเบียดฟังเลย
ข้างหน้าเลิกบ่
ยังเติบอยู่เมื่อกี้
ไงแล้วเนาะ
มันไปอยู่ใต้ น้ำไหลถึงเบื้องท้องปลา
ยังไงเลยเว้ย
พี่ดันมบพร้อมแทงไหม
โอ้ย แต่ว่ามัน2 โลนะเมื่อกี้
เจ้าแท่งสวนเลยไหมพี่ดันเจ้า
พร้อมแทงเลย
แท่งสวนเลย
มันไก่โพด
แท่งสวนปุดหลด เดี๋ยวมันมา
เห็น
อุ้ยปลาขวมหัว
วิ่ง เล่นมาหาข่อย
นี่เนี่ยไปพุ่นไปพุ่น
ยิงขวมหัว
ไอ้ไงหลายรอบเลยดิ
นี่รถเจ้ายิง
โอ้ยกี่ลายครับว่า
เลิกๆแม่ใหญ่เจ้าคือยิงตื้นแท้ยิงปลาไหม
ปลาตั้งตัวกับไง
มันลงหรือมันขึ้น ฮะ
อาจจะขึ้นนะยุทธ
ปลาขึ้นไปพุ่นแล้วปลาขึ้นไปพุ่น
ติ
ขึ้นแหลมแล่นทนขาข่อยเมื่อกี้นี่
แม่นติ
แล่นทนขาข่อยเมื่อกี้
เอาดีๆพี่ดัน
ตึมไงคุบไปนู่นเนาะเมื่อกี้นี่เนาะตายมันแม่น
ว่าเขาเห็นขึ้นไปพุ่นว่าแม่นบ่
ลงติปลาลงติ
เล่นทนขาข่อยเมื่อกี้นี่ ลงไปพุ่น แล่นทนขาข่อย
ปลายังไงปลายัง
ไปแล้วแล่นขึ้นที่เฮ้ยกระพงกระพง
นี่
กระพงกระพงกระพง
กระพงกระพง
เดี๋ยว
อย่าฝ่าเด้อให้ไฟแม่นยิง
ปลาเติม
ผู้หญิงยัง
เดี๋ยวได้บาดเดี๋ยวได้
มาสิยังเอา
ไม่ยังกันเนี่ยเลย
ห่วงลางเลย
ที่ไหนวะ
ไอ้พี่ดันนี่มา
เสร็จแล้วครับ
เห็นบ่เห็นบ่แรงเขาบ่นี่
แท่งปลา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาแท่งปลานี่ตัวนี้พี่ดัน
อ๋อปลากระพงเด้อ
มานะปลาตะเพียนตัวข่อยแท่งมันหลุด อันนี้ยิงลงลึกๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาแม่ลองยิงมึงดู
ใส่โตมัน
เฝ้า
ใส่โตมัน
โอ้บักใหญ่เลย
เนี่ยขาวๆ
มันเลิกมันเลิกมันเลิก
เฝ้าจะยิงนี่
บ่ได้ดิ้นเลยครับ
ใส่
ขนาดยิงเหรอ
โอ้
ใส่
อ๋อมันเอ้ามันเลยมัน
นี่แท่งตัวนี้ นั่นน่ะยิงไหม ถือว่า
ยิงอ่ะโอ
โอ้
้
ยเรื่อง
เออตื่นเนี่ย
ตายตาย
อุ้ย
ตายตาย
พี่ดัน
เหยียบลง
เดี๋ยว <laughs>
เหยียบลง
เอาสมวกมาสมวกมา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อแต่ยุทธตรงนี้นะที่แม่นตัวนึง
พี่ดันไปแท่งไปแท่งพี่ดัน
กินไรแต่ว่า ยิงดู ถือว่าเออ
บ่เหลือบ่เหลือ เจอมือปืนบ่เหลือ
ลงลึกเลย ถือจนได้เอาจนได้
บ่เหลือบ่เหลือบ่เหลือ
เลย
เรียบร้อยครับผม
นั่งจนเล่าแดงวะ
เรียบร้อยครับผม
นั่งจนเล่าแดง
ยิงจนเล่าแทงนั่นๆไอ้ไอ้
ไปไหนไปไหน
โอ้ยน้ำเลิก
เอาเลือดเยอะนั่น
เดี๋ยวให้มันแล่นขึ้นไป
ไปอย่างคือสิ่งไปดีเพื่อ
เดี๋ยวเด้อที่ไล่ขึ้นไป
ให้กินไปครับ
โอ้ยน้ำเลิก
เดี๋ยวผมถึงแล่นอ้อม
<laughs>
มันไปทางไหนคือว่าเฮ้ย
มันตามขาผมสงสัยลงข้างล่าง
ลงแล้ว มันตามขา
ที่ด่านนี้จังไหนเลยไหม
นี่เจ้ากระแท่งสอดคือแต่แม่นไง
เดี๋ยว stop stop
เอาแม่ตอบแล้ว เออบ่ถือ
<laughs>
เอ๊ะ
บ่ถือ
ว่าถือ
โอ้ยเร็วเถอะ
โอ้ยพี่ดันเสียบเนี่ย
เสียบยังได้ช่วยรถป่าอยู่
โอ้ยไปแล้วครับ
เปิดปวดปากกันอยู่โอ้ย
นี่อย่างวะ
ไอ้ไง <laughs> เหลือแต่พอไงนะครับเด้อวันนี้ เหลือแต่พอไงแล้ว
ไปเลย
เหลือเด้อไอ้ไง
พี่ดัน
ยิงเนี่ย
ไปไหมพี่ดันไปเลยไปเลยไงสองขาเจ้าเนาะไง
เดี๋ยวมีไหนไง
เอาเลยเลย
โอ้ขอล่างกันเลย
เสร็จ แล้วครับ
นั่นละตัวนั้นน่ะ
ถูกปะ
เสร็จบาวยุทธครับผม
เดี๋ยวตัวนี้เขาขอ
เสร็จบาวยุทธเสร็จบาวยุทธ
เอาเลยเอาเลย
<laughs> ยิงขาจะขวางเด้อ
ไงล่ะ
นี่ครับผมเสร็จเนาะ บักไงแล้วบักไงแล้ว
ขาเจ้าลูกก็ยิ่งยังเดี๋ยวนี้
ไม่
เรื่องนี้ขาเจ้า
เดี๋ยวมันยิงขากันดิ
โดน
มีคนอยู่ขาเจ้า
อยู่ขาเจ้าอยู่เจ้าอยู่ซื้อเจ้าอยู่ซื้อ
เจ้าถอยขึ้นด้วย
เจ้าอยู่ซื้อเจ้าอยู่ซื้อ
โดนเป่าอู้โดนหน้าผากเลยครับ
เดี๋ยวเอาไป
โดนเป่านิ่งเลยนี่ สุดยอด
เดี๋ยวเขากินก่อน
เอาไป โอ้เสียตีดันวะ
เสียไผเสียไผ
เสียไผ่เสียไผ่เบิ้งดีๆ
เอ๊ะ
เบิ้งดีๆ
เดี๋ยวเจ้ายิงผิด
โอ้ยถือสมวกเดี๋ยวผมเอาให้เอานี่ไว้
เสียตีดันวะ
เดี๋ยวผมเอาให้เดี๋ยวผมเอาให้
ยิ่งเล็กๆก็นั่นยิ่งเล็ก
เดี๋ยวหยุดมันเดี๋ยวไว้มันก่อน เออ
เดี๋ยวเด้อตัวนี้ฝ่าเด้อ
ออกวะ
เจ็บ ดึงออกมาเลย เดี๋ยวเด้อตัวนี้ เสร็จ โอ้สุดยอดเลยครับเพียวเพียวเพียว ตัวบักไง
ไปเลยเฮ้ย
ฮะ
ดูปลาเลย
ปลายัง
ตัวนึงก่อนตัวนึงก่อน
ปลายัง
มันยังเขาลัดหลังบ่
เขาเป็นกองหลัง
เขาเป็นตรงหลัง
ลงมาทางนี้ดิ เสร็จเสร็จเสร็จ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ครับผมตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ยปลาขาวไม่จะตกไฟนี่ครับผมเนาะ เสร็จอีกแล้วเสร็จอีกแล้ว นับไม่ถ้วนเลยวันนี้
ไฟอยู่สิเนาะ
จากไฟไผ่แน่ติ
มาอยู่แต่เขาแนมมาอยู่นี่มันคุ้มยังวะ ต้องหลังฝนตกค่อยมาอยู่ไปหยุด
ฮะ
หลังฝนตก
มันขึ้นมาจากฝายนั่นแหละ
แต่
เออเฮาเคาะไหลมันเห็นบ่
เมื่อกี้
บองบองบองมันขึ้นมาเลยล่ะป่า
มันจะหยุด
แต่ว่าบาวแม่นแล้วเรายิงไป ตัวปลาอันกระพงใหญ่นี่
บ่ได้ดิ้นเลยครับ บ่ได้ดิ้นเลยนี่นี่แผลเบิ่งแผลที่นี่ นี่ครับแผล
โอ้สำคัญบดินเนาะมันถือไอ้จุดสำคัญเนาะ นี่ครับผม ผลงานร่วมครับผม สี่สหายเนาะมื้อนี้เนาะ ยกบ่ขึ้น <laughs> พูดอะ
ขนาด
สุดยอดเลยครับผมบักนี่เห็นปะ
อันนี้กระพงใหญ่
สุดยอดเลยปลากระพงใหญ่
อ๋อเบิ่งปลาตะเพียนแต่ละตัวครับ
สุดยอดเลยเนาะ
คักเนาะ
นี่ปลาไหน
นี่ปลาในตัวหนึ่งครับปลาใน
ตัวใหญ่ครับเด้อนี่ไหม
ปลาตะเพียนใหญ่อีดีเด้อปลาตะเพียน
มันมีไข่ความบ่
ใครท่านไอ้เบิร์ดนี่เนาะ สุดยอดเลยครับผม
คักอีดีเนาะ
สุดยอดครับผมเนาะคลิปนี้เนาะแต่ขอลาไปก่อนนะผม เดี๋ยวไปจัดเมนูกันครับคลิปหน้าเนาะ
จะยุด
พบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
มือโปรมือนี่
ยังยิงลม
โอ้เลยพี่โปเล่นวะ
ฟิตฟิตไปแล้ว
มือโป
หนักบ่พี่ดัน
บ่ลอยน้ำใครอยู่
กันลอยน้ำใครอยู่
ลอยน้ำใครอยู่ ฮะ
ไปบอกแล้วเจ้าต้อง
โมเมนต์
นะ
โมเมนต์โอ้ยคือเบาดีแท้ไปฮอดพุ่นเลียแต่กระทั่งเนาะแม่นเด้ ได้กลับมาหาเอา
แต่กระซังเลย